สวัสดีมากครับ กลับมาเจอกันในคลิปนี้คิดไม่ออก Channel ร่วมกับ Rkhat Run ก็มีข้อมูลน่าสนใจมาฝากเช่นเคยนะฮะ โดยในคลิปนี้เนี่ย เป็นทีมโปรดของผมเองนะครับ เรียกได้ว่าเชียร์กันมาตั้งแต่สมัยเดวิดเบคแฮมนู่นเลย โอ้โห บ่งบอกอายุอานามนะครับ ว่าแล้วก็ขอคนละหนึ่งไลค์กับกำลังใจของทุกคนด้วยละกันนะครับ จบคลิปก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่องคิดไม่ออก แล้วก็ช่องของอาเขตรันด้วยนะทุกคนนะฮะ เอาล่ะมาดูค่าพลังของเหล่าปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันได้เลยนะครับ ว่าใครมีค่าพลังเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ใน PES 2021 นะครับ เริ่มกันที่ทางฝั่งของผู้รักษาประตูครับ อย่างเดวิดเดเกอานะครับ status อยู่ที่ 94 เลยทีเดียวนะฮะสำหรับตัวนี้นะครับ อายุ 30 ปีนะฮะถนัดเท้าขวานะครับ ส่วนสูง 193 หนัก 82 นะฮะ เล่นตำแหน่งผู้รักษาประตูนะครับ ค่าพลังที่เด่นๆของเขาแน่นอนนะครับ เป็นในส่วนของทางฝั่งของผู้รักษาประตูนะครับ ซึ่ง 99 เต็มหมดเลยนะครับ ยกเว้นการ clearing นะครับ การเคลียร์บอลอยู่ที่ 97 ก็ยังถือว่าสูงอยู่นะครับ มาต่อกันที่มาคัสแรชฟอร์ดครับ มิดฟิลด์ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนะครับ status อยู่ที่ 96 นะฮะ ตัวนี้สามารถเล่นเป็นหน้าต่ำได้ด้วยนะครับ แล้วก็ทางฝั่งขวาก็เล่นได้ด้วยรวมไปถึงหน้าเป้านะครับ ซ้ายขวาเล่นได้หมดเลยนะฮะ อายุ 23 ปีนะครับ ถนัดเท้าขวาส่วนสูง 187 หนัก 72 นะฮะสำหรับมาคัสแรชฟอร์ด มาดูค่าพลังของเขากันบ้างครับ attacking นะฮะ การโจมตีอยู่ที่ 91 นะครับ เกมรุก 91 นะครับ finishing 88 นะครับ การจบสกอร์นะครับ ยิงแรงอยู่ที่ 94 นะฮะ จ่ายสั้นอยู่ที่ 82 ครับ จ่ายยาวจ่ายไกลอยู่ที่ 86 นะฮะ ฟรีคิกไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ แค่ 83 เท่านั้นเองนะครับ การครองบอลครับอยู่ที่ 91 นะครับ การเลี้ยงอยู่ที่ 93 นะครับ ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 86 แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ 88 ครับ จุดเด่นอยู่ที่ความเร็วนะฮะ speed อยู่ที่ 99 นะครับ แต่ออกตัวช้ากว่านิดเดียวเท่านั้นเอง 95 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 83 แล้วก็stamina นะครับ ความอึดถึกทนอยู่ที่ 92 ครับ ลูกโหม่งไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ มาดูตัวเทพปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ อย่างบรูโน่เฟอร์นันด์สนะครับ มิดฟิลด์ตัวรุกครับ status อยู่ที่ 95 นะฮะ สามารถเล่นได้ โอ้โห หลากหลายตำแหน่งเลยนะฮะ ตัวกลางก็ได้ฝั่งซ้ายก็ได้เป็นหน้าต่ำได้อีกด้วยนะครับ อายุ 26 ปีเท่านั้นเองนะครับ ถนัดเท้าขวานะครับ สูง 179 หนัก 69 นะครับ มาดูค่าพลังของบรูโน่กันต่อนะครับ เกมรุกอยู่ที่ 86 ครับ finishing อยู่ที่ 86 เช่นเดียวกันนะครับ Kicking Power เตะแรงนะฮะ 95 ถนัดทั้งซ้ายและขวานะครับ สามารถเล่นได้ดีด้วยนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 93 ครับ จ่ายไกลจ่ายยาวอยู่ที่ 95 นะครับ ฟรีคิกอยู่ที่ 91 แล้วก็ลูกโค้งอยู่ที่ 89 นะฮะ ball control นะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 92 นะฮะ การเลี้ยงอยู่ที่ 93 ครับ แล้วก็ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 87 balance ของร่างกายอยู่ที่ 84 ครับ ความเร็วไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ 84 นะฮะ แต่ก็พอมีบ้างนะครับ ออกตัวอยู่ที่ 85 ครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 74 ปะทะไม่ค่อยได้นะครับ stamina ครับ ความอึดอยู่ที่ 97 นะครับ ลูกโหม่งนี่เป็นจุดอ่อนเลยนะฮะ 66 เท่านั้นเองนะครับ heading ครับ กระโดดอยู่ที่ 68 นะครับสำหรับบรูโน่ เฟอร์นันด์สครับ มิดฟิลด์ตัวรุกอีกหนึ่งคนครับ ตัวนี้มาใหม่เลยนะครับ ฟานเดอเบกครับ status อยู่ที่ 94 นะฮะ โอ้โห ไม่ค่อยได้ลง status เลยน้อย <laughs> อายุ 23 ปีนะครับ เล่นได้หลากหลายตำแหน่งตรงกลางนี่เล่นได้หมดทุกตำแหน่งเลย รวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับยังได้เลยนะครับ ถนัดเท้าขวานะฮะ สูง 181 หนัก 73 นะครับสำหรับตัวนี้ครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 92 เลยนะฮะ finishing อยู่ที่ 89 ครับ kicking power อยู่ที่ 91 นะครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดสามารถเล่นได้นิดหน่อยนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 86 ครับ จ่ายไกลอยู่ที่ 85 ฟรีคิกไม่ค่อยดีครับ 76 เท่านั้นเองนะฮะ ball control ครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 92 นะครับ ควบคุมบอลได้ดีนะฮะ dribbling การเลี้ยงอยู่ที่ 88 ครับ ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 93 เลยนะฮะ แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ 84 ครับ ความเร็วอยู่ที่ 86 ครับ ออกตัว 84 ช้านิดนึงนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 89 stamina ครับ ความอึดถึกทนนะฮะ อยู่ที่ 93 นะฮะ ลูกโหม่งครับ heading การใช้หัวอยู่ที่ 78 นะครับ การกระโดดอยู่ที่ 83 เกมรับอยู่ที่ 77 ก็พอได้เหมือนกันนะครับ สามารถแย่งบอลได้นิดหน่อยนะครับ อยู่ที่ 80 นะฮะสำหรับฟานเดอบิกครับผม มาต่อกันที่กองหน้าครับกับมาซิยาลนะครับ status อยู่ที่ 95 นะครับ เล่นเป็นหน้าต่ำได้ด้วยซ้ายขวาได้หมดนะครับ แต่ที่ถนัดของเขาก็จะเป็นหน้าเป้าแล้วก็ตัวรุกทางฝั่งซ้ายนี่แหละนะครับ อายุ 25 ปีครับถนัดเท้าขวานะครับ สูง 181 หนัก 76 นะครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 90 ครับ Finishing 91 นะครับ Kicking Power การยิงแรงอยู่ที่ 91 ครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดก็พอเล่นได้บ้างนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 81 ครับ จ่ายไกลอยู่ที่ 82 นะครับ แล้วก็ฟรีคิกนี่ไม่ค่อยดีครับ แค่ 76 เท่านั้นเองนะครับ การควบคุมบอลครับ ball control อยู่ที่ 93 ครับ dribbling การเลี้ยงอยู่ที่ 96 ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 88 แล้วก็balance ของร่างกายอยู่ที่ 91 นะครับ ความเร็วครับ speed อยู่ที่ 96 ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ออกตัวอยู่ที่ 93 ครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 82 แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 86 นะครับ ลูกโหม่งอยู่แค่ 73 นะครับโหม่งไม่ค่อยดีนะฮะ กระโดด 86 นะครับ ตัวนี้ถือว่าค่าพลังเฉลี่ยก็ ไม่มีอะไรโดดเด่นมากจนเกินไปนะครับ เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะฮะ ถือว่า balance พลังดีครับสำหรับมาเซียล มาถึงเซนเตอร์แบ็กหน้าหวานครับลินเดลอฟครับตัวนี้ <laughs> ล่าสุดนี่ โอ้โห ไม่อยากจะพูดถึงนะครับ status อยู่ที่ 93 นะครับ สามารถทางออกไปเล่นทางฝั่งขวาได้ด้วยนะครับ อยู่ที่ 85 นะครับ อายุ 26 ปีครับ ถนัดเท้าขวานะครับ ส่วนสูง 187 นะครับ น้ำหนัก 81 นะครับ เกมรุกอยู่ที่ 60 นะครับ Finishing 60 เหมือนกันนะฮะ Kicking Power 81 เท้าที่ไม่ถนัดสามารถเล่นได้พอได้บ้างนะครับ ball control อยู่ที่ 84 ครับ Dribbling การเลี้ยงอยู่ที่ 79 นะครับ การครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 87 นะฮะ ความเร็วอยู่ที่ 85 ครับ ออกตัว 83 นะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 89 stamina อยู่ที่ 87 นะครับ มาดูทางฝั่งของเกมรับของเขาครับ Heading อยู่ที่ 89 นะครับ การกระโดดอยู่ที่ 91 ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 93 นะครับ แย่งบอลสำเร็จนี่อยู่ที่ 94 นะครับ แล้วก็ความกระตือรือร้นอยู่ที่ 92 นะครับ ค่าพลังก็ไม่ถือว่าสูงเท่าไหร่สำหรับลินเดลอฟนะครับ มาดูมิดฟิลด์ตรงกลางครับ อย่างแม็กทอมิเน่ครับ status อยู่ที่ 92 นะฮะสำหรับตัวนี้ครับ อายุ 24 ปีเท่านั้นเองนะครับ ถนัดเท้าขวาครับ ส่วนสูง 193 ครับ น้ำหนัก 88 นะฮะ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 77 ครับ finishing อยู่ที่ 73 นะครับ kicking power อยู่ที่ 87 นะครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัดสามารถเล่นได้บ้างนะครับ จ่ายสั้นอยู่ที่ 90 เลยนะฮะ จ่ายไกลอยู่ที่ 84 ครับ ฟรีคิกนี่ไม่ได้เลยไม่ต้องพูดถึงนะฮะ 70 เท่านั้นเองนะครับ การควบคุมบอลอยู่ที่ 89 ครับ เลี้ยงบอลอยู่ที่ 86 นะฮะ แล้วก็ครองบอลเหนียวแน่นอยู่ที่ 88 balance ของร่างกาย 83 นะครับ speed อยู่ที่ 87 ครับ ออกตัว 84 นะฮะ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 93 เลยนะฮะ แล้วก็ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 93 เช่นเดียวกันครับ ลูกโหม่งนะครับอยู่ที่ 78 ครับ การกระโดดอยู่ที่ 86 ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 83 แล้วก็การแย่งบอลอยู่ที่ 82 ครับสำหรับแม็กโทมิแนครับผม มาถึงตัวสุดท้ายของแพ็คนี้นะฮะสำหรับลุคชอครับผมกองหลังทางฝั่งซ้ายนะครับ status อยู่ที่ 93 นะฮะอายุ 25 ปีถนัดเท้าซ้ายนะครับส่วนสูงอยู่ที่ 185 ครับน้ำหนัก 81 นะครับสามารถโยกมาเล่นตรงกลางแล้วก็เป็นตัวริมเส้นทางฝั่งซ้ายได้อีกด้วยนะครับสำหรับลุคชอครับ ค่าพลังเกมรุกอยู่ที่ 77 ครับ finishing 67 นะครับ kicking power อยู่ที่ 81 ครับเท้าข้างที่ไม่ถนัดนี่โอ้เล่นได้ไม่ค่อยดีเลยนะครับจ่ายสั้นอยู่ที่ 83 ครับ จ่ายไกลอยู่ที่ 87 นะฮะ แล้วก็การควบคุมบอลนะครับอยู่ที่ 84 นะครับ การเลี้ยงบอลอยู่ที่ 84 เช่นเดียวกันกับการครองบอลเหนียวแน่นนะครับ โอ้โห ค่าพลังเท่ากันหมดเลยนะครับ balance ของร่างกายอยู่ที่ 88 นะฮะ speed อยู่ที่ 91 ครับ ออกตัวอยู่ที่ 91 เช่นเดียวกันนะครับ ความแข็งแกร่งของร่างกายอยู่ที่ 82 ครับ stamina ความอึดของร่างกายอยู่ที่ 90 นะครับ ลูกโหม่งไม่ดีครับ 73 เท่านั้นเองนะฮะ กระโดด 79 แล้วก็ค่าพลังเกมรับอยู่ที่ 83 การแย่งบอลอยู่ที่ 84 ครับ นี่คือค่าพลังของลุคชอครับผมนะฮะ และนี่คือทั้งหมดทั้งมวลครับ ของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเป็นยังไงกันบ้างครับ มีใครที่น่าสนใจที่อยากได้นะฮะ ก็ลองคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ดูนะครับ มีคำถามอะไรที่อยากจะสอบถามก็คอมเมนต์ได้เช่นเดียวกันพูดคุยกันได้อยู่แล้วนะครับ คลิปนี้ไปก่อนแล้วคลิปหน้าปะกันใหม่เดี๋ยวกลับมาเจอกันในคลิปต่อไป ผ่านทางคิดไม่ออก Channel แล้วก็ในช่องทางของ Rkhat Run ด้วยวันนี้ผมอาเขตลาไปก่อนแล้ว สวัสดีมากครับ